ลัคนาราศีพิจิก ช่วงนี้โชคหล่นทับรับเต็มๆ จะได้จากทางไหนเรามาดูแบบเจาะลึกตามวันเกิดสุดแม่นกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านและยินดีด้วยกับชาวลัคนาราศีพิจิกกันอีกแล้วนะครับ เพราะช่วงนี้ครับ มีดาวพุธครับมาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกตั้งแต่วันที่ 1 เลยนะครับพฤศจิกายนอยู่ไปถึงปลายเดือนเลยครับ วันที่ 24 พฤศจิกายนครับ ดาวพุธครับมาทับลัคนาดาวพุธมาจากเรือนลาภะครับ จึงได้บอกว่าเป็นโชคหล่นทับรับเต็มๆครับ นี่เลยครับตามภาษาโหราศาสตร์เรียกว่าลาภะตนุครับ แปลว่าจะมีโชคมีลาภมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูล support ทำอะไรก็มีคนคอยสนับสนุนส่งเสริมครับ ยิ่งพูดจาติดต่อสื่อสารโซเชียลออนไลน์ ยิ่งโดดเด่นได้มากเป็นพิเศษครับ แต่ทีนี้ครับเราจะมาดูแบบเจาะลึกนะครับ ตามวันที่เกิดกันเลยครับ จะได้รู้ว่าโชคลาภเราจะเด่นในเรื่องไหนนะครับ ตรงนี้ มาเริ่มกันเลยนะครับ เกิดวันอาทิตย์ครับ คือเกิด6โมงเช้าวันอาทิตย์ถึงตี 5:59 เช้าวันจันทร์นั่นเองนะครับ มาดูทักษะกันเลยนะครับ มาดูเลข4นี่ครับลูกศรวิ่งมาแล้วครับ ดาวพุธเลข4เป็นสีตามทักษะครับ โอ้โห อันนี้ดีงามเลยนะครับ แสดงว่าจะมีโชคมีลาภ พูดอะไรคนก็ฟัง คนก็เชื่อ คนก็ปฏิบัติตาม คนก็มาอุดหนุน ที่ต้องพูดเพราะว่าดาวพุธเป็นดาวแห่งการสื่อสารครับ เจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธเห็นไหมแสดงว่าพูดจาดีเจรจาดีปากหวานหน่อยจริงใจด้วย service ด้วยโอ้โหบอกเลยจังหวะนี้ดีงามครับ ถ้าจะมองเป็นเรื่องการเสี่ยงโชคเพราะว่าดาวพุธมาจากเรือนโชคลาภอยู่แล้ว ก็ต้องเลขที่เกี่ยวกับตัวเรา และดาวพุธเป็นเลขที่เกี่ยวกับการสื่อสารก็ต้องนึกถึงอะไรครับ เลขเบอร์โทรศัพท์ครับ นั่นแหละครับ มีเกณฑ์จะออกครับแหมยินดีด้วยเลยนะครับ ตรงนี้ นี่คือคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเกิดวันจันทร์คือเกิด6โมงเช้า วันจันทร์ถึงตี 5:59 เช้าวันอังคารนะครับ อันนี้ดาวพุธเป็นเดชตามทักษะครับ เป็นเดชเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับ ดูยิ่งใหญ่เกียรติยศศักดิ์ศรีครับ พูดแล้วคนเชื่อ พูดแล้วคนฟัง สั่งได้ดั่งใจหมายครับ ในช่วงเวลานี้ 24 วันมันก็สั่งงานสั่งการเนี่ยได้หมดนะไม่ว่าจะสั่งพ่อแม่พี่น้องลูกน้องสั่งเพื่อนร่วมงานเนี่ยโอ้โหคนจะมาทำตามเราได้หมดเลยนะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ เพราะนั้นก็เลยมองแล้ว ว่าเดชเนี่ยจะเด่นในเรื่องการงานเป็นหลักนะครับ เพราะนั้นโชคลาภก็เป็นลาภจากการทำงาน เช่น พูดแล้วคนฟังคนเชื่อคนซื้อ ขายดีพูดนิดเดียวคนซื้อเยอะเลยอะไรแบบเนี้ยไม่เหมือนช่วงที่ผ่านมาพูดแทบเป็นแทบตายขายได้นิดเดียวอะไรแบบนี้นะครับ เพราะนั้นก็ต้อง ใช้จังหวะที่ 24 วันตรงนี้ให้เต็มที่ไปเลยนะครับ แต่ถ้าถามว่าเป็นการเสี่ยงโชคล่ะ ก็เน้นเกี่ยวกับงานถูกไหมครับก็เป็นซื้อเลขที่เกี่ยวกับการทำงานเราครับ เลขออฟฟิศเลขบัตรพนักงานอะไรแบบนี้นะครับเลขเบอร์โทรศัพท์บางคนมีเบอร์โทรออฟฟิศไงเห็นไหมครับก็ได้เหมือนกันนะนี่คือเดทและมีเกณฑ์จะได้เยอะด้วยนะครับเพราะเดทนี้ได้ตำแหน่งที่ใหญ่โตครับ ต่อไปเกิดวันอังคารครับชาวพิจิกคือเกิด6 โมงเช้าวันอังคารตี 5:59 เช้าวันพุธเลยนะครับ ดาวพุธเป็นอายุตามทักษะครับ แสดงว่าถ้าตรงๆเลยก็เลขอายุครับ มีเกณฑ์ออกครับ เพราะฉะนั้น จับจ้องได้เลยอายุเราเท่าไหร่นะครับ จัดได้เลยนะครับตรงนี้ หรือ2ครับไปคุยไปติดต่อกับคนที่มีอายุเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเป็นคุณพ่อคุณแม่ ป้าน้าอาลุงเนี่ย senior กว่าทั้งนั้นเจ้านายหัวหน้าก็ senior กว่าเห็นไหมไปดิวไปติดต่อนะครับจะดีมากๆเลยหรือเกี่ยวข้องกับคนมีอายุไปทำอะไรที่ field สุขภาพอ่ะโอ้ตอนนี้นะถ้าใครทำ เกิดวันอังคารนะถ้าทำพวกฟิตเนสศัลยกรรมความงามอาหารเสริมบำบัดดูแลรักษาโรงพยาบาล healthy โอ้โหช่วงนี้คึกคัก ร่ำรวยแน่นอนครับ แหมยินดีด้วยเลยนะครับตรงนี้ ต่อมาครับเกิดวันพุธกลางวันแล้วครับพุธกลางวันก็เกิด6 โมงเช้าวันพุธถึง6 โมงเย็นวันพุธเท่านั้นนะครับดาวพุธเป็นบริวารครับ บริวารก็เล็กๆน่าเรียบร้อยน่ารักน่ารักนะก็แปลว่าได้แบบกำลังดีไม่มากไม่มายนะครับแต่ถ้าอยากได้เยอะนี่มีสิทธิ์ต้องทำเป็น2 เท่า 3 เท่านะครับตรงนี้2บริวารก็คือตัวเราเองก็ได้ไงก็แปลว่าคำพูดเราวาจาเราการกระทำการลงมือการ action ของเรานี่แหละจะทำให้ตัวเรานั้นประสบความสำเร็จจะดีจะนำมาซึ่งโชคลาภความสำเร็จความเจริญก็ลงมือทำด้วยตัวเองได้เลยหรือถ้ามีทีมงานมีลูกน้องมีบริวารก็ให้บริวารทำพนักงานเราทำนะครับกระจายงานสั่งงานไปเลยเขาก็จะทำให้เราอย่าง ขมีขมันขยันเห็นไหมลุยเลยอันนี้ก็จะดีแต่ถ้ามองเป็นการเสี่ยงโชคนี่ ก็เรียกว่าซื้อกับคนอายุน้อยกว่าก็จะเป็นการดีนะครับหรือ2เอาเลขที่เกี่ยวกับตัวเราไปซื้อก็ได้นะครับหรือถ้ามีลูกให้ลูกบอกเลขมีสัตว์เลี้ยงให้สัตว์เลี้ยงหยิบเลขอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับก็คือได้มาจากบริวารเด็กๆสัตว์เลี้ยงอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับมีสิทธิ์จะได้แบบน่ารักน่ารักแล้วกันนะเพราะไม่ได้เป็นเดทเป็นสีนะครับ ต่อไปเป็นวันพฤหัสบดีครับพฤหัสบดีคือเกิด6 โมงเช้าวันพฤหัสบดีถึงตี 5:59 เช้าวันศุกร์นั่นเองนะครับ ดาวพุธเป็นมนตรีครับโอ้แสดงว่าช่วงนี้คำพูดคำจาเราอ่ะจะต้องดูมีหลักการนะดูเป็นผู้ใหญ่ดูน่าเชื่อถือจะนำมาซึ่งโชคลาภจะมาพูดเล่นเล่นมุกอะไรกันไม่ได้นะครับไม่ใช่ feel นี้ ไม่ใช่จังหวะนี้พูดอย่างนี้เลย นะแล้วไปคุยไปดีลไปเจรจากับผู้ใหญ่ กับ ผู้ร่วมงานที่อาวุโสกว่า อันนี้ก็ได้เหมือนกันอันนี้จะเด่นในเรื่องการงานจะมีผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์ในเรื่องการงานหรือจะได้ไปคุยไปดีลเขาเรียกตัวไปเอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวจะมีอะไรดีๆให้เราทำให้ผลประโยชน์เรานี่เห็นไหมแต่ได้งานมาก่อนนี่ก็ได้นะครับแต่ถ้าถามว่า จะเสี่ยงโชคก็ซื้อกับคนอายุมากกว่าไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นการดีนะครับแล้วดาวพุธเป็นดาวเกี่ยวกับสื่อสารใช่ไหมถ้าไปซื้อแถวไปรษณีย์โทรเลขหรือ ยุคนี้เป็นยุคโลจิสติก มันจะมีหลายเจ้าเลยที่รับฝากส่งของนั่นแหละเราไปซื้อแถวนั้นด้วยนะถ้าซื้อคนอายุมากกว่าได้โอ้ถ้าเจออย่างนี้นะถูกแน่นอนเลยนะครับตรงนี้ให้รู้ไว้เลยนะครับ ต่อไปเป็นวันศุกร์กันบ้างครับวันศุกร์คือเกิด6 โมงเช้าวันศุกร์ถึงตี 5:59 เช้าวันเสาร์นะครับ ดาวพุธเป็นมูลละเลยนะครับโอ้โหอันนี้มูลละเนี่ยหมายถึงบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ครับ แสดงว่าเลขบ้านเลขรถแหละมีเกณฑ์จะออกเพราะนั้นเราก็ดูได้เลยนะครับว่า เลขรถเราคันไหนอะไรอย่างนี้นะครับหรือเลขบ้าน ก็ได้นะครับถ้าเราชอบเลขบ้านนะครับตรงนี้ หรือ แน่นอนครับถ้ามีหลายคันล่ะ เอาคันที่ใช้บ่อยๆใช้ติดต่อสื่อสารน่ะเพราะดาวพุธนี่คือสื่อสารคือใช้ไปในเรื่องของการทำงานอันนี้ก็จะดีนะครับ หรือเกี่ยวกับพวก จะขายบ้านพอดีครับ ขายอสังหาขายที่ดิน อย่างเงี้ยมีสิทธิ์จะได้นะให้รู้ไว้เลยนะครับ ไปทำเรื่องราวเหล่านี้เยอะๆครับในช่วงเวลานี้จะเป็นจังหวะของเราครับ นะจะร่ำจะรวยแล้วถ้าถูกเนี่ยมีเกณฑ์ได้เยอะครับเพราะมูลละเป็นว่ามูลค่าไง มูลละทับตัวโอ้โหมูลค่าค่าตัวเราขึ้นก็ได้ช่วงนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองครับโอ้ยินดีด้วยครับตรงนี้ ต่อไปเกิดวันเสาร์ครับเกิดวันเสาร์เกิด6 โมงเช้าวันเสาร์ถึงตี 5:59 เช้าวันพุธครับดาวพุธเป็นนี่ครับตามลูกศรชี้ครับกาลกินีครับ กาลกินีแนะนำถ้าเสี่ยงโชคไปซื้อกับคน ทุพพลภาพคนพิการครับ ยิ่งถ้าดาวพุธไม่ต้องนึกอะไรมากเลยพุธคือสื่อสารแต่สื่อสารไม่ได้เรียกว่าอะไรครับเป็นใบ้ครับ ถ้าโฟกัสนะมันคนพิการเช่นแขนขาดก็พิการเหมือนกันแต่อันเนี้ย ถ้าได้ซื้อกับคนเป็นใบ้ นะอันดับหนึ่งเลยเป็นใบ้ก่อนรับรองมีเกณฑ์ถูกครับแล้วมีเกณฑ์ถูกเยอะก็ได้แต่ถ้าไม่เจอก็เป็นแขนขาดหูหนวกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันขอให้ไม่ครบ32อะไรแบบนี้ยิ่งดีนะครับหรือ ช่วงนี้จะมีโชคลาภแบบกาลกินีก็คือเป็นโชคที่ต้องไปแก้ปัญหาไปเหนื่อยก่อนถึงจะได้ตังค์ถึงจะได้ดี เนี่ยหรือต้องไปพูดเพื่อแก้ปัญหาครับเป็น consult เป็นที่ปรึกษาต้องไปห้ามศึกอย่าศึกเนี่ยโอ้โหใครเป็นทนายความนี่รุ่งเลยนะครับอาชีพแบบนี้นะนี่ให้รู้ไว้เลยเนี่ยได้ทั้งการเสี่ยงโชคได้ทั้งการงานหรือเหนื่อยหน่อยแต่จะดีอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็ต้องฝากนะครับพูดเป็นกาลีนต้องคิดดีทำดีพูดดีนะ อย่าพูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะไปแช่งไปด่าใครอันนี้ไปเลยนะครับเห็นไหมการดูดวงผมต้องอยู่บนความถูกต้อง และศีลธรรมนะครับ สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ เกิดวันพุธกลางคืนครับก็คือเกิด6 โมงเย็นวันพุธถึงตี 5:59 เช้าพฤหัสบดีครับนี่ครับลูกศรวิ่งมาเป็นอุตสาหกรรมทักษะครับแสดงว่าช่วงนี้ต้องพูดเยอะๆ present เยอะๆติดต่อเยอะๆนะครับพูดครั้งเดียวยังไม่ติดครับยังไม่ซื้อครับต้องพูดหลายๆรอบครับรับประกันเลยครับถึงจะได้นะเพราะอุตสาหต้องขยันต้องเพียรพยายามโดดเด่นในเรื่องการงานการทำมาหากินก็ขอให้ตั้งใจทำนะครับจะประสบความสำเร็จเพราะยังไงก็เป็นดาวโชคลาภมาทับตัวเรานะครับเพียงแต่ว่าเหนื่อยหน่อยเท่านั้นเองนะและถ้าเป็นการเสี่ยงโชคก็ เลขที่เกี่ยวข้องกับ การทำงานเราครับ ทำงานออฟฟิศอะไรหรือสมมุติเราออกใบ PO มันมีใบเลขที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยเอาเลขตรงนั้นไปเล่นเนี่ยอย่างเงี้ยมีเกณฑ์จะถูกคือเลขที่ แฝงมากับการทำงานนะครับยิ่งถ้าวันใกล้ๆจะออกแล้วเรามีเลขอะไรพวกนี้ผ่านเข้ามาเนี่ย ให้ฉุดคิดเลยนั่นแหละครับเลขนั้นจะนำโชคเพราะมาจากเรื่องโชคลาภครับนะก็หวังว่าทุกท่านจะได้ใช้เป็นแนวทางนะครับ พาไปสู่ความสำเร็จความร่ำรวยนั่นเองนะครับตรงนี้และนี่คือภาพรวมดาวจรนะครับไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ใช้ดูเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ได้ครับ และถ้าอยากรู้ดวงเราเองนะครับว่าจะได้มากได้น้อยให้แม่นยำสุดๆเนี่ยต้องดูดาวตอนเกิดและวันที่เกิดครับและอาจารย์เกตเทวานะครับก็รับดูดวงแบบเจาะลึกเลยนะครับทำตามลูกศรชี้ได้เลยครับ add ไลน์ @เกตเทวา65ครับแล้วทำตามที่ไลน์บอกรับประกันได้ดูภายใน24ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ และก็ต้องบอกนะครับว่า YouTube ครับมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เกรทเทวาครับทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือปุ่ม Super Thanks ก็คือรูปหัวใจครับอยู่ด้านล่างของคลิปนั่นเองนะครับ นี่เลยครับกรอบสีแดงครับคำว่าขอบคุณครับแตะเข้าไปได้เลยนะครับจะมีตั้งแต่40 บาทถึง 1,000 บาทครับร่วมเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกตเทวาและแตะซื้อและส่งมาได้เลยนะครับ และก็ต้องบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้ครับช่องอาจารย์เกตเทวามีผู้ติดตามมากกว่า 150,000 คนแล้วนะครับเป็นช่องมหาชนอย่างแท้จริงและอาจารย์ก็จะทำคลิปที่มีคุณภาพทำนายดวงชะตาอย่างแม่นยำแบบเจาะลึกรายละเอียดถึงพื้นดวงเนี่ยให้ทุกท่านเลยนะครับเพราะนั้นก็ฝากเลยนะครับกดติดตามครับกดกระดิ่งนะครับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับนั่นแหละครับเรียกว่าติดตามแล้วครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้เราก็รอดก่อนนะครับแล้วใครที่กดติดตามอาจารย์ก็ขอให้ผลบุญที่อาจารย์ได้ทำมานะครับให้ทุกท่านที่กดติดตามประสบความสำเร็จรุ่งเรืองสมหวังร่ำรวยมีโชคมีลาภด้วยนะครับตรงนี้
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10ดวงครับบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษ และนี่นะครับก็คือการแอดไลน์ครับ @greattewa65 มานะครับก็แตะเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับ แล้วก็อ่านในไลน์ครับก็จะเจอภาพนี้นะครับก็คือกติกาการดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาครับก็ทำตามที่กติกาที่ไลน์บอกครับก็จะมีโปรโมชั่นบอกเลยนะครับว่าถ้า จองมาเลยนะครับโอนเงินบัญชีอาจารย์เกรทเทวานะครับ799 บาทนะครับธนาคารกรุงไทยเนี่ยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วพอโอนจองมาก็บอกวันเดือนปีเกิดพ.ศ.เกิดและเวลาเกิดครับเนี่ยครับจะได้ดูภายใน24ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ
แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอน